มาวันนี้เราจะมาทดสอบฝีมือกันหน่อยละกัน ดูกันซิว่าฝีมือผมห่างหายไปนานแสนนานสักเท่าไหนกันเชียว ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เข้าเล่นเลย แต่ก่อนยังมีแบบเข้าเล่นบ่อยๆมั่ง เดี๋ยวนี้แบบห่างหายไปนานมากเลยแหละ ก็คือเราจะมาทดสอบฝีมือหน่อยละกัน คือเราจะไม่เล่นปืนลูกซองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะลองเล่นปืนลูด ซึ่งหลายๆคลิปผมเล่นลูกซองใช่ไหมล่ะ มาคลิปนี้ดูหน่อยสิว่าถ้าผมเล่นปืนลูด ผมจะได้คิวไหม แต่ผมว่าปืนลูดมันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าได้ชัยชนะได้คิวมากกว่าปืนลูกซองนะ มันแล้วแต่คนถนัดอะเอาง่ายๆเลยใช่ปะ บางคนก็เล่นลูกซองได้คิวเยอะกว่าปืนลูด บางคนก็เล่นปืนลูดได้คิวเยอะกว่าปืนลูกซองก็ยังมีเลย แต่วันนี้เราจะมาเล่นแค่ปืนลูดแล้วก็ปืนระยะไกลนะครับ โอ้ย มาถึงก็เจอชิปอัปเกรดเลยโคตรโชคดีแหละ นี่ไง เล่นปืนบิซอนเลยละกัน โอ้โห จะดวงดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มาถึงได้สกาปืนที่เราชอบอย่างมากมายเลยอะครับ ไปะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มยาวๆครับจังหวะนี้ ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่มีคนนะครับ ช่วงต้นคลิปเพราะผมมาลงริมวงเลย เรามาลงตรงนี้ก็ไม่รู้ด้วยตอนแรกว่าวงมันจะบีบอยู่นะจุดนี้ แต่วงบีบจุดนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยอะเฮ้ยนั่นไงคนขออนุญาตยิงก่อนแล้วกันจ้า จะวิ่งไปไหนเหรอจ้าโดนตอดขนาดนี้บอกเลย ว่าผมไปชาร์จคุณแน่ <laughs> คุณไม่มีทางที่จะรอดจากมือผมไปได้อย่างแน่นอน อยู่ไหนล่ะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางซ้ายแล้วกัน อยู่นี่เหรอ เสร็จผมแค่นั้นแหละ ได้ตาล่าสังหารมาด้วย โอ้โห มีที่ปั๊มหลอดเลือดใหญ่ด้วยเหรอเนี่ย ปั๊มยาใหญ่เลยเหรอ เขาใช้ปืนอะไรอะ ลงท้ายด้วยกันปืนไอ้นี่บ้านที่มันมีโล่อยู่หน้าปืนอะ เราก็เคยเล่นอยู่นะ แต่ไม่ถนัดว่ะ <laughs> ปืนเนี่ย แต่ผมว่าปืนลูดนี่ มันช่วยอะไรผมได้หลายๆอย่างเลยอะ ลองเล่นลูกซองนี่ บ้านนี้ผมยังไม่ได้คิวหรอก เชื่อไหม เผื่อตามเมื่อกี้ผมตายด้วย ถ้าผมเล่นลูกซองอะ <laughs> เราก็กลับไปฟาร์มต่อละกัน ซึ่งเรายังไม่เจอใครเลย มีไหมแถวนี้ที่จะแบบว่าพาให้เราเจอของดีๆ อันนี้คือปั๊มน้ำมันจุดเดิมใช่ปะที่เราลงมาตอนแรก น่าจะใช่นะครับ เราวิ่งไปบ้านหลังอื่นเลยละกัน เผื่อเจอชิปอัปเกรดนะครับ ขออย่างเดียว ขอเจอชิปอัปเกรดก็พอ นี่ไง โอ้โห ไม่ต้องไปไหนไกลเลยเจอชิปอัปเกรดอีกแล้วคิดเอา2ขีดแล้ว มันอัปเกรดเป็น4ขีด5ขีดได้มั้ยวะหรือมันอัปเกรดสูงสุดแค่3ขีดอะ ผมไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองหาชิปอัปเกรดไปเรื่อยๆกัน พอลองอัปเกรดครบทั้ง3ชิปอัปเกรดแล้ว ลองจะหาไปเรื่อยๆอีกรอบแต่ถ้าหาไม่ได้จะลองซื้อชิปอัปเกรดดูแล้วมาลองอัปเกรดดูถ้ามันเป็น4ขีดได้นี่เวอร์จัดเลยนะ เพราะผมเคยเห็นแค่3ขีด <laughs> เดี๋ยวขอลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะอัปเกรดเป็น4ขีดได้ป่ะแต่ตอนนี้ เรากลับมาบ้านเดิมทำไมวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากลับมาบ้านเดิมเพื่ออะไร <laughs> อ่ะ วงก็บีบแล้วแต่เราอยู่ในวง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า ฟาร์มเหรียญยาวๆครับ ถ้าไม่ต้องทำอะไรก็มีเหรียญ1,200แล้ว 1,500อีก200ก็1,700ทีละ200 200หรือเราจะเจอทีละ500เลยวะ อุ้ย scope 4เราจะเอา scope 4ไปใส่ในสกาแล้วกันนะไม่เอา scope 4ใส่ใน บิซอนเพราะปืนบิซอนของเราเราจะเอาไว้ยิงระยะใกล้ๆเดี๋ยวเราเข้านี่แล้วกัน เรียกว่าอะไรนะ ไอ้โดมแบบเนี้ยที่ผมเคยเข้าที่มันเป็นแบบโดมที่ไม่มีอากาศออกซิเจนอะเวลา มันในนี่มันจะตัวลอยเหมือน ในอวกาศอะ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าไม่มีอากาศออกซิเจนหรืออะไร ผมก็ไม่รู้นะครับผมพูดมั่วไปนั่นแหละแต่เอาง่ายๆคือมันลอยเหมือนไอเนี่ยที่ผมเคยดูในหนังอะเวลาไปอวกาศตัวมันจะลอยๆใช่ป่ะเหมือนมันไม่มีแบบ อากาศอะ ไป ไม่พูดแล้วกูก็ไม่เข้าใจนะคำพูดกูเหมือนกันแหละว่าจะพูดยังไง <laughs> ซึ่งตอนนี้วงต่อไปเราก็ยังอยู่ในวงอีกนี่หว่า โอ้สุดยอดเลยอะคือแบบ ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอะนะจุดๆนี้ นี่ไง เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่ามีชิปอัปเกรดให้ผมหรือเปล่าผมอยากได้ชิปอัปเกรดอีกสักอันหนึ่งอะ แต่ขอ2อันเลยดีกว่าเอ้ยนี่ไงชิปอัปเกรด ได้แล้วเว้ย ขออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเพื่ออะไรเหรอจะลองดูว่ามันอัปเกรดเป็น4ดาวได้หรือเปล่า4ขีดสิไม่ใช่4ดาว ถ้าเป็น4ขีดได้นี่สุดยอดเลยเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรีบ เก็บยา แต่ตอนนี้เราต้องหากระเป๋าก่อนนี่ว่า เพราะว่าของเราเต็มแล้วกระเป๋าหนึ่งอ่ะ เฮ้ยแต่เราเก็บของได้เยอะอยู่เนี่ย หรือ GM มันโดนบ่นบ่อยวะเกมเนี้ย <laughs> ที่แบบว่ากระเป๋า3แป๊บเดียวแบบของเต็มแล้วแต่ดูดิผมเก็บของเยอะมากเลยนะ กระเป๋าหนึ่งอ่ะ แต่ยัง ถือว่าคุ้มแล้วนะเนี่ยเก็บกระเป๋าหนึ่งแล้วได้ลูกกระสุนได้ยาขนาดเนี้ย ถือว่าเยอะมากเลยเนี่ย แต่ตอนนี้เราต้องไปหากระเป๋า3วะกระเป๋า2ก็ได้ แต่ถ้าไม่เจอกระเป๋า2เราจะไปซื้อกระเป๋า3เลยแล้วกัน <laughs> ตู้ก็น่าจะมีอยู่แล้วมั้งเขาน่าจะยังแบบว่า ไม่ เก็บตู้ออกไปนะครับผม มันน่าจะมี AirDrop เป็น AirDrop ตู้อย่างแน่นอนผมว่านะเท่าที่ผมจำได้มันน่าจะมี AirDrop ตู้อะ ถ้าในตู้นี้โดนวงบีบหมดแล้ว อันนี้คืออะไรโอ้นึกว่าชิปอัปเกรด เห็นสีทองทองอุตส่าห์วิ่งมาไม่เป็นไร ตอนนี้วงบีบแล้ว <laughs> เราต้องรีบเข้าวงก่อนหมอกบีบแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะเหมือนคลิปวันก่อนที่โดนหมอกบีบตายอ่ะโอ้โห หมอกโคตรแรงอ่ะ ถ้า เราแบบว่า พันยาทันผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้อยู่ดีถ้าพันยาในหมอกเพราะหมอกมันจุด ถึงจุดแรงสุดของ มันแล้วอ่ะเข้าใจผมใช่ปะ แต่ตอนนี้เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะเราอยู่ในวงแล้วเรายังไม่เจอผู้คน แม้แต่คนเดียวแล้วก็ฟาร์มไปครับยาวๆจนวันนี้นู่นไงเห็น airdrop ตู้ซื้อของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้วกัน โอ้วงต่อไปอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปเข้าวงเดี๋ยวเราจะไปลอง ซื้อของก่อนละกันก่อนที่จะไปซื้อของนะครับเราจะเข้าบ้านหลังนี้ดูหน่อยละกันว่า มีกระเป๋าให้เราไหม โอ้โห โดนเก็บของไปหมดแล้วว่ะ แสดงว่าแถวนี้น่าจะมีคนฟาร์มไปแล้วแหละ มีคนยิงมีคนยิงอยู่ตรงนั้นมีคนยิงเราจะไม่ไปยุ่งดีกว่าเราจะไปหาซื้อกระเป๋าซื้ออะไรของเราก่อนดีกว่า ถ้าเราไปยุ่งปุ๊บแล้วเราตายขึ้นมานี่ เราก็ซื้อกระเป๋า <laughs> ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเอาง่ายๆซื้อกระเป๋าสำเร็จแล้วก็ซื้อชิปอัปเกรดแล้วก็ซื้อหมวก เดี๋ยวจะลองดูสิตอนนี้เราเข้าไปในบ้านหลังนี้ก่อนเผื่อ ศัตรูมันวิ่งมานะครับ มันจะได้ไม่เห็นเรา เดี๋ยวเราลองดูหน่อยสิว่ามันอัปเกรดเป็น4ขีดได้หรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โหอัปเกรดไม่ได้ว่ะ โอ้โหเราจะซื้อมาเพื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ไม่เป็นไร ซื้อมาแล้วให้ทำยังไงได้เนาะตอนแรกก็นึกว่ามันอัปเกรดไปได้เรื่อยยัน10ขีดยัน100ขีดอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ถ้า100ขีดได้สุดยอดเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราไปเข้าวงก่อนละกัน โอ้ คือบีบไวเกินนะหมอกอะ จะรีบบีบไปไหนครับเนี่ยดูทรงแล้ววง เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะเนี่ยเพราะ วงมันเล็กลงเล็กลง นี่ airdrop ตรงนี้ขอให้อย่ามีคนเลยแหละ ถ้ามีคนขึ้นมานี่ เราน่าจะแบบว่าแพ้เขาอย่างได้ อย่างง่ายดายแน่นอนเลย เฮ้ย ของแบบดีอยู่อุ้ยเราโดนยิงตรงไหนเราโดนยิงตรงไหนครับเนี่ย นั่นไงเห็นแล้วเห็นกำลังวิ่งมาเราจะเจอเปิด scope เรียบร้อย ได้ kill ที่2แบบอย่างง่ายดาย <laughs> 2 คิว ตอนนี้เหลือ 9 คนรวมตัวของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ โดรนดูหน่อยแล้วกัน ถ้าเป็นภาษาคนในชีวิตจริงเขาเรียกโดรนนะครับ แต่ถ้าเป็นในเกมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร จำไม่ได้เหมือนกัน ดูซิว่ามันมีจุดไหนไหม โอ๊ย มีคนยิงกันตรงนู้นเพียบเลยอะเดี๋ยวเราจะลองไปดูหน่อยแล้วกันว่า เราสามารถไป เอาง่ายๆไปสอเขาได้หรือเปล่า <laughs> ไปยุ่งกับเขาได้หรือเปล่าเอ้ยเอ้ยนี่ไงตัวนึงนี่ไงตัวนึงเขายิงโอ๊ยโอ๊ย ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านซ้ายมาหมดเลยว่าตอนนี้เราถอยดีกว่าเนาะ เพื่อที่จะไม่ต้อง ให้ตัวเราตายขออนุญาตกลับมาตั้งลำและพันยาแป๊บหนึ่งเด้อ ไม่งั้นเราจะโดนโอ้โหมาเป็นพุ่มมาขนาดนี้ก็ยืนวัดไปเลย เฮ้ย ผมแพ้เขาได้ไงอ่ะ โอ้โหเลือดเหลือหน่อยนึงเฮ้ยทุกคนผมแพ้เขาเฉยเลยยืนวัดกันแท้ๆผมมีสิทธิ์ที่จะชนะมากกว่าด้วยซ้ำแต่อยู่ผมแพ้ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาแพ้ด้วยเนี่ยทุกคนเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย